แกงผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะ ปลาร้าน้ำปลา ผงนัวรสดีใส่ลงไปนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตามด้วยผัก แล้วก็ต้นหอมนะคะต้นหอม แล้วก็ผักขาที่ขาดไม่ได้ ใส่มะเขือ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องจ้าวันนี้ได้เมนูแซ่บอีกแล้วจ้ะแกงผักขี้เหล็กใส่หนังนะคะใส่ภาพยนตร์เนาะพี่น้องแล้วก็ได้แจ่วบองแจ่วแมงดามาพร้อมของหญิงเป็ดแซ่บเวอร์มากค่ะ
โอ้โห แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องค่ะ
ลุยค่ะ
ได้กินภาพยนตร์หรอมื้อนี้
ร้อนๆเลย
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังอาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะสุดเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บ ใส่ข่าอ่อนนำเด้อจ้ะนี่
ใส่ผักขา
ฮ้อนๆไอทวดๆเป่าเกิน จับ
มะแข้ง มะเขือพวง
มันนวลก็ใส่เป็นพวงแบบนี้นะจ้ะมันยังแซ่บในอรรถรส เป็นหอดพวงมัน ถ้ามีบางทีอ่อนก็ว่านลงไปแล้วพี่น้องค่ะนี่แม่นวลบ่มีไม่ได้ใส่
เสียดายเนาะ ขายบ่ได้ดอกพริกอ่อน
สะระแหน่หอมๆแต่ข้ามกัน ขึ้นดังจวดๆจ้ะพี่น้องค่ะ จับ
ผักขา
ค่ะพี่น้องว่ามาขมกับต้มจืดๆเอาเด้อพี่น้องค่ะต้มนานๆจนชิมดูว่ามันไม่ขมแล้วแหละ ถ้าว่ามาขมแล้ว
จานเหนียวพอดีเลยยาย อย่างหนึ่งว่ามันติดขม
พอปรุงเครื่องเข้าไปแล้วไม่ขมเลยเนาะน้องแพทเนาะ โอ้หอยพี่น้องค่ะแซ่บๆ แม่นวลใส่บักแข้งหลายหลายมากบักแข้งค่ะพี่น้องค่ะ เมนูกินฮอดบ้านเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
คิดฮอดบ้านอีกแล้วเด้อ คิดฮอดแต่บ้าน
เมนูส่วนกันแต่คืนฮอดบ้านเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเฮา อยู่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวยังกินแรงคอมเมนต์มา แลกเปลี่ยนกันนะพี่น้องค่ะ
จ้า พากันได้หยังกินแลงเนาะบัดนี้ มาเว้าสู่กันฟัง ข้าวอ่อนกับแซ่บแล้วพี่น้องค่ะใส่ข้าวอ่อนน้ำหอมหอม จับ นะ แกงผักขี้เหล็กมันนวลชอบกินหัวคิงไข่ เจอขาอ่อนแล้วก็หนังกรุบๆดีดีพี่น้องค่ะ เปื่อยๆ อ๋อคนมาเผ็ดเอาไป
บอกออม
นี่
มะเขือพวงพวงสมชื่อ บ่ปิดเลย
จ้ะ
ใส่เป็นพวงนี่บ่ได้มักง่ายเด้อพี่น้อง มัน
มันแซ่บ
มันแซ่บ
มันได้อรรถรสในการกินพี่น้องค่ะ มันชวนกินพร้อม
มันได้กินหลายหน่วยดี เต็มปากเต็มคำ
เอาอีหลีดิ พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ หาบ่ได้ง่ายๆเด้น้องแพทถ้าเข้าตลาดน้ำบางตลาดก็บ่มีเด้ผักขี้เหล็กอ่ะผักขี้เหล็กนี่ดอก เพิ่นบ่ได้ต้มมาขาย มันก็หายากอยู่ยามอยากก็บ่ได้กิน ยามบ่อยากก็มีจังซี่แหมจ้ะพี่น้องค่ะ
มันต้องเป็นตลาดไทบ้าน
คุยเอาคำยังไง ใส่หนังจ้ะ พากันเห็นหมอบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ ตักไปให้ไทเฮือนแล้ว ซุ่มนี่ก็แยกออกมาเฮ็ดคลิป มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆนำกันจ้ะ
กินฮ้อนๆแซ่บแซ่บ
อือหือ อืม อืม หนัง หนังหรือภาพยนตร์
ใส่ผักหลาย
เว้าเรื่องภาพยนตร์เนาะ จะเป็นจังหน่อย เขาจะเอาโฆษณากลางแปลง เก็บเงิน
ดีใจหลายติ
หรือหลายๆส่วนกัน ส่วนกันเพราะต้องยินโฆษณาดีใจ ยามแลงแล่นส่วนกันน่ะ แต่เป็นจังหน่อยพ่อแม่ก็บ่ด่าดอกจ้ะ พอจะเป็นสาวมา แล่นส่วนกันพ่อแม่ด่าเลย สูสิไปไสอีก <laughs> บ่อยากให้ลูกไปเที่ยว ไปก็บ่ได้ไปแต่ลูกดอกจ้ะ คันว่าเฮาไปเพิ่นก็ไปนำ ถือกะต่าหมากย่างนำก้น
บ่คือเดี๋ยวนี้ว่าติ ไปก็บ่บอก
สิคุยบ่าวก็บ่ได้พี่น้องค่ะ ถือกะต่าหมากย่างนำก้นอยู่จั่งซั้นน่ะ <laughs> บ่ได้คุยเป็นคู่ๆเด้ คุยรวมมิตรเลย คุยเป็นกลุ่มเลย
คุยบ่าวแม่ก็นั่งฟังว่าติ
คุยบ่าวก็นั่งฟัง ไปเบิ่งหนังขากลับย่างเป็นคู่กะ แม่ก็ถือกะต่าหมากย่างนำก้น
เป็นคือกันบ่ว่าติ
เป็นคือกันบ่จ้ะพี่น้องค่ะ แต่สมัยเป็นสาวพุ้นดอกหวา บ่ฮู้ว่าทางอื่นเป็นคือทางบ้านอีสานบ้านเฮาบ่บุเนาะ สมัยแต่กี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ฟรีสไตล์จ้ะ
ไปไสก็บ่ได้ฮอดบอก
แซ่บจนลืม ซดคำใหญ่ๆ ของแพทแซ่บอะ
หนังงัวยำง่ายอยู่มื้อนี้
แม่ละมาบักเขือ มะเขือพวง ข่าอ่อนพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีจ้ะ สดแซ่บหลาย ลืมใส่ฮอดข้าว
เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินหมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ